สวัสดีครับ น้องบี น้องบิ๊กสวัสดีครับ อันนี้มาทำอะไรข้างหลังนี่คืออะไรครับ
ร้านไข่เต่าครับ
<laughs>
ไม่ใช่ไข่เต่าครับไม่มีชื่อครับ
ปลากริมไข่เต่า
ไปที่
ขนมปลากริมไข่เต่ามันเป็นไงอ้าวพาไปดูเลยครับพาเพื่อนไปดู ขนมปลากริมไข่เต่าครับนี่เลยอ้าวไม่หล่น เดี๋ยว เอาไม่หล่น เดี๋ยวสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ก่อนครับ นี่นะครับร้านปลากริมไข่เต่านะครับ ปลากริมไข่เต่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อไผ่ครับ
พี่ชื่อไผ่นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ขายมานานหรือยังครับ
ขายมานานแล้วครับ
ประมาณกี่ปีครับ
8 ปีได้แล้วมั้งครับ
8 ปีอ้าวแล้ว
ใช่
วันหนึ่งนี่ขายอยู่แถวไหนบ้างอันนี้ถนนสิรินธรนะครับอยู่แถวตั้งหน้าหัวเสง
ใช่ ครับ
เดี๋ยวดูครับถ้าเกิดลูกค้าอุดหนุนจะมาที่ได้ที่ไหนครับ
วันพฤหัสผมจะมาแถวสิรินธรครับ
วันพฤหัสสิรินธร
ใช่ครับ
ครับ โดยปกติแล้วครับขายทุกวันหรือเปล่า
ขายทุกวันครับพี่
ขายทุกวันอยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวเส้นจรัญบ้างครับ
จรัญบ้าง
สวนผักบ้างครับ
สวนผักบ้าง
ครับ
ครับ อ๋อวันพฤหัสก็เลยเพราะว่าวันนี้เรามาสิรินธรเราก็มาเจอพี่เขา
ครับ
นะครับอ้าวมาดูครับขนมปลากริมไข่เต่าถ้วยละ20 บาทนะครับ นี่ครับ ถ้วยละ20 บาทเดี๋ยวให้น้องบีน้องบิ๊กชิมให้ดูครับ นี่นะครับพี่เขาบอกไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะครับรับรองหวานเย็นอร่อยโอ้โหถ้วยใหญ่มากเนี่ย
ปิดฝาไหมครับ
<laughs> ได้เยอะมากไม่ต้องปิดครับไม่ต้องปิดครับ เอาเดี๋ยวบีบิ๊กชิม
นี่ครับผม
อ้าว
คนให้เข้ากันก่อนนะคนให้เข้ากันก่อนนะ
คนให้เข้ากันคนให้เข้ากัน มันจะมีสองหม้อนะครับเพื่อนๆอันนี้หม้อนี้รสหวานส่วนหม้อนี้ใส่กะทิก็จะเค็มมันนะครับ
นี่ครับ
คนให้เข้ากันแล้วชิม ไม่ร้อนไม่ร้อน
หวาน
หวาน <laughs> อร่อยไหมครับอร่อยเอาพริกเอาพริกไปชิม พริกชิมเลยเดี๋ยววางเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นวางก่อน อ้าวบิ๊กชิม หันหน้ามาทางนี้นะ คำน้อยๆก็พอ
แยะน้อยสุดแล้ว
อ้าว อึ๊บ เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อย
หวานหวานหวาน
<laughs> โอเคครับ ถ้าใครผ่านมานะครับก็แวะมาอุดหนุนได้ของปลากริมไข่เต่าของพี่ไผ่นะครับถ้วยละ20 บาทถ้าเกิดซื้อเยอะนะยิ่งลดยิ่งแถมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับโอเค บีสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนเนาะบ๊ายบายครับฝากมาอุดหนุนด้วยครับบิ๊กบ๊ายบายก่อน <laughs>